Z T V.
ตอนนี้นะคะเออยู่ที่ Sano Kitchen ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยๆกัน ที่นี่นะคะเขาเสิร์ฟเป็นอาหารไทยนานาชาติ รสชาติแบบไทยๆนะคะ และนอกจากนั้นที่โดดเด่นมากๆก็คือบรรยากาศค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราจะมาชิมกันเมนูทั้งหมดวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ ประเดิมเมนูแรกค่ะเป็น fruit salad basket ค่ะ เมนูนี้โดดเด่นในเรื่องของสลัดค่ะ ผักของทางร้านนี้นะคะเขาเป็นผักที่ปลูกเองเป็นอะควาโปนิกนะคะ ปลาต่างๆก็เลี้ยงเองในกระชัง เพราะฉะนั้นการันตีความสดได้แน่นอนค่ะ สมคำล่ำลือค่ะ น้ำสลัดอร่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นน้ำสลัดที่รสชาติอร่อยแบบกลมกล่อมค่ะ แล้วก็ผักเขาสดค่ะ เป็นหวานอ่อนๆที่แบบทานแล้วชื่นใจมาก แล้วกุ้งเขาก็เนื้อแน่นกำลังดีเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูเป็นขนมปังหอยลายค่ะ ความโดดเด่นของเมนูนี้นะคะ เขาก็จะใช้เป็นเห็ดแชมปิญองสดๆนะคะ เอาไปต้มแล้วก็ปั่นเวลาทานก็จะแบบมีรสชาติกรุบกรอบกำลังดี ข้างในซุปค่ะคุณผู้ชมมันกลมกล่อมค่ะ แล้วที่อร่อยมากๆคือมันมีหอยลายกับเห็ดที่เป็นชิ้นๆค่ะคุณผู้ชมมันทานไปแล้วได้รสชาติของหอยลายฉ่ำๆเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมาเป็นจำพวกซุปบ้างนะคะ เป็นซุปผักโขมกับซุปฟักทองค่ะ ความโดดเด่นของเมนูนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าที่นี่เขาปลูกผักเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเน้นเอาผักเนี่ยไปต้มนะคะ แล้วก็ดึงรสชาติของผักสดๆออกมา สองเมนูนี้อร่อยเหมือนกันนะคะ ได้ความโดดเด่นของรสชาติความสดของผักนะคะ แต่ว่าอันนี้จะมีความหวานออกแนวขนมหวานนิดนึงค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบทานซุปที่มีความหวานนำนะคะ อันนี้เลยเข้มข้นมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบผักโขมค่ะ เป็นผักโขมที่มันมีรสชาติที่มันมีความเป็นกลมกล่อมค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบทานอาหารที่อร่อยแล้วดีต่อสุขภาพต้องห้ามพลาดสองอันนี้เลยนะคะ ไปต่อกันด้วยเมนู Fish and Chips ค่ะ เมนูนี้โดดเด่นมากๆ เพราะว่าปลานะคะเขาเลี้ยงเองในกระชังค่ะ ตกขึ้นมาแบบสดๆ ก็การันตีความสดได้เลยค่ะ ปลาเขาเอาไปชุบแป้งทอดกำลังดีค่ะคุณผู้ชมมันกรอบนอกนุ่มในนะคะแล้วก็ไม่อมน้ำมัน แม้กระทั่งมันฝรั่งทอดนะคะคุณผู้ชมก็อร่อยกำลังดีคือรู้เลยว่าร้านนี้เขาคัดสรรวัตถุดิบมาดีนะคะเพราะฉะนั้นทำเมนูอะไรก็จะอร่อยทุกเมนูเลยละค่ะปิดท้ายด้วยเมนูลาบคาลามารีค่ะ ก็คือลาบปลาหมึกทอดนะคะเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำลาบนะคะ เมนูนี้จัดจ้านค่ะคุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารที่แบบเป็นลาบมีข้าวคั่วมีความแบบเผ็ดร้อนกำลังดีต้องห้ามพลาดค่ะแล้วก็ปลาหมึกเขาเป็นปลาหมึกที่ดีค่ะคือเด้งได้เลยค่ะเนื้อเขาสดรู้เลยว่าสดมากๆคุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารไทยนานาชาติเป็นแบบฟิวชั่นที่มีรสชาติไทยๆภายใต้บรรยากาศร้านที่ร่มรื่นแบบนี้ต้องห้ามพลาดที่นี่นะคะ Sano Kitchen การเดินทางก็หาไม่ยากค่ะคุณผู้ชมขับรถเลยโรงเรียนนานาชาติฮาโรมานิดนึงนะคะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาในซอยโกสุมรวมใจ ยี่สิ สิบสาม ตรงเข้ามาสุดซอยก็จะเจอร้านมีที่จอดรถกว้างขวางเลยล่ะค่ะ ช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ztv ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่นะคะ